พ่อหนูชื่อสายชนเหรอ
สายชน
สายชนพ่อพี่ชื่อสายลุย
โอ้แสดงว่าเป็นพ่อคนเดียวกัน พี่ถามหนูว่าอะไรนะ
นะ
พี่ถามหนูว่าอะไรนะ
พี่บอกกี่ทีแล้วเวลาพูดกับผู้ใหญ่อย่าบีบจมูกชอบบีบจมูกเดี๋ยวเดี๋ยว ชอบบีบจมูกเวลาพูด
เดี๋ยวหนูจะบีบจมูกพี่อ่ะ
ไปอยู่ที่อื่นดีกว่า พี่อะไรไม่ใช่
ฮะ
พี่อะไร
พี่อยากรู้แม่ชื่อแม่หนูทำไมอ่ะ
เอาวันนี้ถ้าเกิดพี่ไม่รู้ชื่อแม่หนูพี่นอนไม่หลับอ่ะวันเนี้ย พี่บอกไว้ก่อน
ชื่อแม่หนูก็เหมือนกับชื่อแม่พี่แหละ
วันนี้พี่ช้ามีโปรเด็ดๆจาก AirPay มาแนะนำนะคะ บอกเลยว่าโปรเนี้ยโหดมาก ปกติเนี่ยถ้าเราเสียเงิน 35 บาท เราจะได้แค่ 100 เพชร แต่วันนี้ AirPay เขาใจดีให้ไปเลย 650 เพชร ในราคาแค่ 35 บาท ต้องรีบเลยนะทุกคน มีแค่ 200 โค้ดเท่านั้น โปรโมชั่นนี้อยู่จนถึง 31 มกราใช้ได้ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ที่ใช้ในมือถือ Android เท่านั้นนะ AirPay เขาจะมีโปรโมชั่นแบบนี้มาเรื่อยๆ ใครที่ยังไม่เคยใช้ต้องดาวน์โหลดและยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะ บอกเลย ถ้าคิดจะเติม FreeFire เติมที่ไหนก็ไม่คุ้มเท่ากับ AirPay แน่นอน สำหรับใครที่มีแอป AirPay และยืนยันตัวตนแล้วก็เข้าไปที่กรอกโค้ดและกดคำว่าคูปอง หลังจากนั้นให้กดไปที่คูปองของฉัน แล้วก็กรอกโค้ดได้เลย โค้ดพี่จะแปะไว้ใต้ลิงก์คลิปนี้นะทุกคน หลังจากที่เรากรอกโค้ดเสร็จนะคะ เราจะได้คูปองมา 2 ใบ ใบที่ 1 เนี่ยส่วนลด 65 บาท และใบที่ 2 ส่วนลด 98 บาทสำหรับเติมขั้นต่ำ 99 บาท ถ้าเราเติม 99 บาท 2 ครั้ง เราจะได้เพชรทั้งหมด 620 เพชรในราคาแค่ 35 บาทเท่านั้น เดี๋ยวเติมให้ดูนะทุกคน วิธีการเติมเงินเข้าแอป AirPay ก็ง่ายๆเลยนะคะ มีอยู่ 2 วิธีคือการผูกบัญชี AirPay เข้ากับธนาคาร หรือว่าเราจะไปเติมผ่านตู้บุญเติม เติมสบาย เติมดี กระปุก หรือที่ Big C หรือ Lotus ก็ได้นะคะ ที่แนะนำให้เติมเข้า AirPay 100 บาทนะ หลังจากที่เราเติมเงินเข้า AirPay เสร็จ เราก็ไปเติมเพชร 99 บาท 2 ครั้งนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ชาร์จจะเสียเท่าไหร่ กดที่แถบเลือกช่องการชำระเงินนะ แล้วเลือกไปที่ AirPay แล้วก็กดยืนยันการชำระเงินได้เลย แล้วตอนนี้พี่ชาก็กำลังซื้อเพชร 99 บาท 2 ครั้งอยู่นะทุกคน นี่เราก็ได้แล้ว 630 เพชร ในราคา 35 บาท เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่เสีย 35 บาทจริงไหม อ๋อที่เข้าไปที่ประวัติ เนี่ยทุกคนพี่เสียแค่ 35 บาทเอง แต่ได้มาตั้ง 620 เพชรไปเลย คุ้มสุดๆ ยังไม่หมดแค่นั้น พอเราเติมแล้วใช่ไหม เราก็สามารถไปกดรับเพชรฟรีได้ตั้ง 30 เม็ด อย่าลืมว่าเติมกับ AirPay ทุกครั้งมากดรับเพิ่มได้นะ เพียงแค่เราลงทะเบียนแล้วก็เชื่อม เราก็สามารถ ได้เพชรฟรีๆ 30 เม็ดเลย เห็นไหมคุ้มสุดๆเลย AirPay เนี่ยมีทั้งโปรเงินคืน โปรส่วนลด แถมให้เพชรเพิ่มอีกต่างหาก พี่เนี่ยประหยัดไปได้เยอะเลย เดือนหนึ่งก็ประหยัดเพิ่มไปตั้ง 200-300 เนี่ยแหละ เพราะ AirPay เลยนะ ใครที่ยังไม่เปลี่ยนมาเติมเกมกับ AirPay ก็รีบเลยนะทุกคน
ฮัลโหล
โอ้เสียงอะไร เสียงดี
เสียงเป็นไรอ่ะ
ฮะ เสียงไปบัวปะเนี่ย
น้องสาวพี่ใบบัวค่ะ
เสียงไปบัว เสียงไปบัว
ไม่น้องสาวใบบัว
พี่ชาร์ค พี่ชาร์คแน่นอนเสียงนี่ อะไรวะ
พี่ชาคือใครอ่ะ
ใบบัว ใบบัวหรือใครวะ
น้องสาวพี่ใบบัว
ใบบัวมีน้องเหรอวะใบบัวมีน้องเหรอ
เป็นน้องที่โรงเรียนไง
ใครวะเนี่ย เสียงคุณคุณ เสียงคุณคุณอันนี้น้องบัวเหรอน้องใบบัวเหรอ
ค่ะ
ชื่อใครเนี่ย ชื่ออะไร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 
ฮะ
ชื่ออะไรเนี่ย
หนูชื่อวิว
ชื่อบิว เรียกบิวบี้
เรียกวิวเฉยๆก็ได้ค่ะ
บิวบี้เนี่ยอยากจะเรียกบิวบี้ทำไมมีปัญหาเหรอ
พี่มีปัญหาอะไรกับหนูอ่ะ
ว่า อ๋อครับ ถ้าพี่ชาร์คไม่มาเหรอว่าให้พี่ชาร์คเล่นด้วยคิดถึงพี่ชาร์ค
พี่ชาเขาคือใครอ่ะ
พี่ชาร์คแฟนพี่ค่ะ
พี่มีแฟนแล้วเหรอ
ไม่มีพี่โสดพี่พูดเล่นเขาคิดกับพี่แค่พี่น้องแหละ
อืม
วิดวิววิดวิว
คะ
วิว หายไปไหนลูก
แม่เรียก
แม่เรียก
พี่จะถามแม่หนูทำไมอ่ะ
ก็ถามชื่อแม่เฉยๆอะ
พี่จะมาเป็นลูกเขยแม่หนูเหรอ
รู้ชื่อแม่ แม่เอาพี่จะรอชื่อแม่น้อง
แม่หนูอ่ะ พี่จะรอชื่อแม่หนูอ่ะแม่หนูอ่ะ ใครคือพี่ช้างอ่ะพี่
เขาตาปอกคนเนี่ยเขาไปเรื่อยอ่ะไม่นิสัยไม่ดีน้องหนูจะไป ทำตามนิสัยพี่ชาคือพี่จะอธิบายให้ฟังพี่ชาเขาคือเขาเรียกว่ายูทูบเบอร์คนนึงเขาเป็นสตรีเอาแบบเขาเป็นยูทูบเบอร์สายปั่นสายแบบ
พี่ ช่วยหนูหน่อย มันมีคน
ไปละ แหมเขาชอบตัดบทเราอ่ะ
อุ้ยหนูดูคน
หนูไม่บอกชื่อแม่พี่
ชื่อแม่หนูก็เหมือนกับชื่อแม่พี่อะแหละ
โอ้หนูด่าแม่พี่เหรอ
หนูไม่ได้ด่า ถ้าหนูบอกชื่อแม่พี่แล้วพี่จะไม่บอก พี่ต้องบอกชื่อแม่หนูด้วยนะเอ๊ะงงเหมือนกัน
อะไรนะเอางี้อะถ้าเกิดหนูบอกชื่อแม่พี่ อะ
พี่เดี๋ยวศัตรูมันมาหานะพี่ พี่เห็นไหมศัตรูมันตามมาแล้วพี่
ดูสองแล้วล่ะ เสียงแสบตา
งั้นเดี๋ยวหนูบอกชื่อพ่อหนูแล้วพี่บอกชื่อแม่หนู
อะไร ได้กำไรแล้ว
พี่หนูได้ยิงอะพี่หนูได้ยิง
โอ้ย พี่ไปแล้วลูกตามสบายนะแต่กิจกรรมที่ทำมา
พ่อหนูชื่อสายชนพี่
ทำอะไรอยู่ไปบัวทำอะไรอยู่
มันอยู่ข้างหน้าหนูอะพี่หนูจะตายหนูจะตาย
พ่อหนูชื่อสายชนเหรอ
สายชน
สายชน พ่อพี่ชื่อสายลุย
โอ้แสดงว่าเป็นพ่อคนเดียวกัน
โอ้การตูก็เยอะโพดหลายโพดหลายโพดไม่ไหวไม่ไหว
พี่หนูจะตายแล้วหนูตายแล้ว
มียา
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อาจจะปุ่นกิจกรรมที่ทำมาซัพพอร์เตอร์ก็ไม่ใช่มาเล่นก็เล่นฟรี
พี่ต้องไม่พี่ต้องดุหนูด้วยอ่ะ
เลยเลย ดู
ไม่พี่ต้องดุหนูด้วยอ่ะ พี่บอยแบกหนูได้ไหมพี่ใบบัวเขาไม่ให้หนูเล่นอีกพี่ใบบัวเขาจะโกรธหนูไหม
โกรธแน่นอนเนี่ยใบบัวบอกเจอแน่หนูเนี่ยวีวีเจอน้อง
พี่บอสมีแฟนยังอ่ะ
ไม่ยังไม่มีอ่ะ
โอ้แล้วหนูจีบได้ไหม
อะไรนะ
หนูจีบได้ไหม
หนูเด็กเกินอ่ะหนูยังเด็กเกินอ่ะลูกชอบแบบแนวรุ่นพี่อะไรเงี้ย
เดี๋ยว หนูเปย์พี่เลย
เท่าไหร่อ่ะ
500 เพชร
โอเคได้
ทำไมพี่น่าเงินจังเลยอ่ะ
จีบ เดี๋ยว แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะจีบได้เท่ากับคบหรือเปล่า
ใช่ หนูคบกับพี่ได้ไหมพี่ไม่มีแฟนไง
พี่ดูแลน้องคนนี้ได้ไหมทักพี่มาวันนั้น น้องอย่าขำอย่าหลุดขำอย่าหลุดขำน้องมันเหมือนพี่ชาร์คน้องไม่เอา
พี่ถามหนูว่าอะไรนะ
นะ
พี่ถามหนูว่าอะไรนะ
พี่บอกกี่ทีแล้วเวลาพูดกับผู้ใหญ่อย่าบีบจมูกเราชอบบีบจมูกเดี๋ยวเดี๋ยว ชอบบีบจมูกเวลาพูด
เดี๋ยวหนูจะบีบจมูกพี่อ่ะ
ไปอยู่อย่างอื่นดีกว่า
บีบอะไรดีอ่ะพี่
น้องหื่นนะลูก
บีบน้ำไงพี่ น้ำแข็ง
โอ้ยของพี่มันไม่แข็งมันเหลวอะ พี่บอกกี่ทีเลยอย่าเอานิสัยพี่ชาร์กมาเราไม่ชื่อหรอกเขายิ่งนิสัยไม่ดีอยู่คนเนี้ย น้องรู้จักพี่ชาร์กไหม
พี่ชาเขาคือใครอะ
โอ้โหดังจะตายคนนี้โอ้โหมาพี่จะเมาให้ฟังพี่เรื่องเขาเยอะมีเรื่องจะเผาเขาเยอะคนนี้อ่ะพี่หาคนกำลังระบายเลยอ่ะ เรื่องเผาเขาเยอะคนเนี้ยมาพี่จะเผาอยู่คือเขาเป็นยูทูบเบอร์ไงครับ ไม่เคยเห็นหน้าตาเขานะแต่ตอนนี้ง้ออยู่อ่ะง้อชายไปเรื่อยพี่ตรงพี่ นะ
อ๋อ หนูไม่ค่อยเล่น
พี่อยู่ไหน
หนูไม่ค่อยเล่น FreeFire พี่หนูก็เลยไม่รู้
เอาง่ายน้องอย่าไปรู้จักเลยไม่ดี ไม่รู้จักเลย
อ๋อ นิสัยไม่ดีเหมือนพี่บอสใช่ไหม
เฮ้ยอย่ามาเรื่องกับพี่เลยเขาน่าจะหนักกว่าพี่อ่ะ คิดว่าพี่นิสัยไม่ดีน้องคิดในใจว่าพี่นิสัยไม่ดีเท่าไหร่อ่ะน้องคูณ10ไปเลยนิสัยเขา
โอ้
คูณ10ไปเลย
นิสัยไม่ดีเลยคนอะไรก็ไม่รู้
ดีไม่ เนี่ยพี่รอเขาอยู่เนี่ยเขามาบอกเล่นด้วยพี่อุตส่าห์รอเขาพี่รอจนไข่แข็งแล้วเขาก็ยังไม่มาเนี่ย
ไข่แข็งคืออะไรอะพี่
ไข่พี่นี่แหละแข็งเนี่ยหนาว
ทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้หนูยังเด็กอยู่เลย
เป็นเด็กพี่เอาหมดอ่ะ เด็กอนาคตเด็กโต
แม่หนูด่าอยู่ข้างนอกพี่หนูเล่นเกม
พี่อะไรไม่ใช่
ฮะ
พี่อะไร
พี่อยากรู้แม่ชื่อแม่หนูทำไมอะ
เอาวันนี้ถ้าเกิดพี่ไม่รู้ชื่อแม่หนูพี่นอนไม่หลับอ่ะวันเนี้ย พี่บอกไว้ก่อน
ชื่อแม่หนูก็เหมือนกับชื่อแม่พี่แหละ
อาชื่อแม่พี่ชื่ออะไรน้องบอกมาดิ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันไงพี่ ไม่
เอาแล้ว
พี่ฟังหนู
เรารู้ใคร
พี่ฟังหนู
แม่ตัวเอง
คือที่ชื่อแม่พี่เหมือนชื่อแม่หนูเพราะว่าหนูอ่ะจะไปเป็นลูกสะใภ้แม่พี่
นะ แม่พี่ชื่อสายชน
นั่นมันชื่อพ่อหนู
ชื่อ โอ้ย
พี่ระวัง พี่เอาชีวิตรอดให้ได้นะพี่
โอ้เบบี้
ฮัลโหลค่ะพี่
เอาไงต่อเราอ่ะเราจะไปยัง
หนูอยากเล่นกับพี่หนูเล่นไม่เก่งอ่ะพี่หนูจะทำพี่แต้มพี่ลด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่ซีพี่ได้ พี่ยอมเสียแต้มเพื่อชื่อแม่น้องพี่ก็ทำได้
พี่อยากรู้ชื่อแม่หนูขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้พี่อยากรู้ชื่อแม่น้อง
ได้พี่ได้กับ
แข็ง โอ้คนดูมีอารมณ์กันเต็มเลยแข็งแข็งอะไรอะไร
พี่เล่นกับหนูอีกตายอะหนูบอกชื่อแม่หนู
อะไรเล่นคู่เลยถ้างั้นเล่นคู่เลย มาหนีเล่นคู่เลย
ได้หมดเลยพี่บอสทำไมพี่บอสหล่อจัง
อุ้ยธรรมดาครับใครๆก็พูดอย่างนี้
ทำไมพี่หลงตัวเองเลย
เอาก็น้องชมพี่เนาะ
เอ้าหนูชมพี่พี่ก็เลยหลงตัวเองเหรอ
อะไร แม่น้องชื่ออะไร
พี่ยังอยากรู้ชื่อแม่หนูเหรอ ก็หนูบอกอยู่ชื่อแม่หนูก็คนเดียวกับแม่พี่อ่ะ
เอาน้องด่าแม่พี่ทำไมล่ะน้องเอาปะล่ะน้องน้องใส่กับพี่ไหมตั้งยกไหมเราอะฮะไม่เว้นนะเด็กพี่ก็เอานะพี่บอกไว้ก่อน
ทำไมพี่โหดร้ายจัง
จะมาด่า พี่เอาหมดแหละผู้หญิงผู้เด็กเล็กเด็กแดงพี่เอาหมดแหละพี่อะ
ใจร้ายอ่ะหนูไม่
พี่ใส่ได้หมด
FC พี่หรอก
น้องน้องรู้จักรูแปงไหมรูแปงอะ
ลูแปงคือใครอ่ะ
ไปกับรูบงอะ อะไรของกูเนี่ย น้องน้องน้องเดี๋ยวพี่พาโดด
โดดไหนดีพี่
ไป
หนูตามพี่เลยหนูให้พี่ 100%เลย
โดดลง ในใจได้ไหม
โอ้ โอ้
ไม่ไม่ไม่ ใจพี่ใจพี่อะไรอะไรโอ้อะไรวะ
โอ้ใจพี่มีหลายคนเปล่าอ่ะ
อะไรวะคนอะไรอะ
หนูเห็นหนูไปดู stream พี่พี่มีแต่สาว
ดูครั้งแรกอะไรของน้องวะน้องอะไรเนี่ย
หนูบอกว่า
แม่ชื่ออะไรเราอะ
หนูไปดู stream พี่หลายครั้งแล้วแต่หนูไม่ได้กด sub ไว้เฉยๆ
นี่ไงนิสัยไม่ดีไงเล่นก็เล่นฟรี
เอา ก็หนูเป็นเฟซแม่อยู่แม่หนูด่า
แม่หนูชื่ออะไรหนูก็เอาเฟซแม่หนูมาเม้นดิพี่อยากรู้เฟซชื่อแม่หนู
พี่จะอยากรู้ชื่อแม่หนูทำไม
โอ้หนูโดนใส่นะหนู หนูพี่ตายพี่ตายครับ กูตาย
ทำไมพี่เล่นกากจัง
โอ้ย หนูเดี๋ยวพี่มาพี่ไปเอานกก่อน
พี่ว่าพี่ต้องเฉลยแล้วแหละทุกคนเหนื่อยมากเลยตอนนี้ ทุกคนพี่พยายามแล้วนะพี่พยายามแล้ว
เอาเสียงออกเอาเสียงออกเอาเสียงออก
อะไรน้องๆไม่รู้จริงๆหรอ
โอ้ยเขารู้กันเขาวางแผนแกล้งพี่คืนเนี่ย ผมตั้งแต่พี่เข้ามาผมจำสำเนียงผมคุยกับพี่ทุกวันไงผมจำสำเนียงผมจำนู่นจำนี่พี่ได้หมดทุกอย่าง
จำสำเนียงจำนู่นจำนี่โอ้ my god
จำได้อะจำไม่ได้โอ้เจอสวนไปดิ ไปไม่เป็นดิ
คือ
นี่แกล้งใครนะ คลิปนี้แกล้งใครนะ มีคน มีคนตามน้ำพี่แค่3-4 คนเองนอกนั้นมีแต่น้องๆบอกว่าพี่ชาร์คพี่ชาร์คพี่ชาร์ค ผมรู้ตั้งแต่พี่เขามาแล้ว
โอเคเดี๋ยวรอบหน้าพี่เปลี่ยนเสียงก็ได้
มีเสียงไหนมีเสียงไหนบ้างมีเสียงไหนบ้าง
ไม่บอก